iPhone จอแตกแบบนี้สามารถที่จะลอกกระจกได้นะครับ แล้วตรวจเช็คแล้วนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแท้อันเดิมของลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะครับ ก็ยิ่งสามารถที่จะลอกกระจกได้นะครับ เพราะว่าในเมื่อ LCD แท้ทัชสกรีนแท้เราสามารถลอกกระจกได้ครับ ตัวนี้เป็น iPhone7plus นะครับลอกกระจกอยู่ 1,500 บาท เดี๋ยวพอเครื่องบูตติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันแตกขนาดไหนครับ ตัวนี้ยับเยินมากนะครับ แต่ก็สามารถที่ลอกกระจกได้ครับ ลอกกระจกคืออะไรนะครับ ลอกกระจกก็คือการเปลี่ยนเฉพาะกระจกด้านนอกนะครับ จะได้ LCD และได้ทัชสกรีนอันเดิมของตัวเอง ซึ่งเป็นของแท้กลับไปเหมือนเดิมครับ การลอกกระจกมีมานานแล้วนะตั้งแต่ iPhone 5 นะครับผม ตอนนี้ลอกกระจกกันได้ถึง iPhone 12 Pro Max แล้วด้วยซ้ำนะครับผม หลังจากนี้นะครับเราจะมาเช็คดูครับ ผมจะเข้าหน้าไปที่หน้าฉุกเฉินครับ เพื่อจะดูในหน้าขาวของโทรศัพท์นะครับ เครื่องมันช้านะครับ แต่ขนาดนี้นะครับ แต่เอาโหมดคนพิการออกมาครับ แล้วมันไปได้ทุกจุดครับ แบบนี้เลื่อนสะดุดไม่สะดุดนะครับ หมุนไปได้ทุกจุด ไม่มีตำแหน่งที่สะดุดหรือหยุดนะครับ แสดงว่าระบบทัชสกรีนปกติ เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูกันที่หน้าจอครับ ไม่มีเส้นดำด้านใน ไม่มีน้ำหมึกแตก ไม่มีดวง ไม่มีเส้นแนวตรง สีเขียว สีขาว สีแดง ไม่มีจุดสีดำ แบบนี้ยิ่งลอกกระจกได้ครับ ถ้าใครมีโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ ที่เป็นจอแท้เดิมๆอยู่แล้ว แตกเฉพาะกระจกนอกแบบนี้นะครับ สามารถนำมาลอกกระจกกับช่างต้นที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ได้ครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับการลอกนะครับ ตระกูล X ขึ้นไปใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการลอกครับผมตัวอย่างตัวนี้ลอกอยู่ 1,500 บาท แถมฟิล์มกระจกให้ครับ ครับเป็นความรู้ดีๆนะครับ ถ้าใครมีปัญหานะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ